สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาสุผู้สุคน ยายลินมายืนแพแวอยู่สถานีรถไฟมื้อนี้พี่น้องยายลินสิพาพี่พาน้องไปเล่นเมือง วินเชสเตอร์ของประเทศอังกฤษเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ไปค่ะพี่น้องค่ะ
1128 South Western Railway service to London Euston via Basingstoke, calling at Botley, Hedge End, Eastleigh, Winchester, Micheldever, Basingstoke.
พี่น้องคะมื้อนี้ยายลินสิพาพี่น้องไปเที่ยววินเชสเตอร์ ใช่ไหมจอยวินเชสเตอร์ใช่ไหม วินเชสเตอร์ซึ่ง เป็นเมืองที่สวยงามเดี๋ยวมื้อนี้ยายลินก็สิพาโชว์รอบเมืองพี่น้องจ๋า <laughs> ไปตั๋ว family ถือคู่ละ7 ปอนด์ไปกลับพี่น้องบ่ค่อยแพงปานใดค่ะถ้าเฮาไปแบบว่า3-4คนน่ะพี่น้องแต่ถ้าเฮาไปคนเดียวก็สิหลายบาทอยู่ค่ะ ช่วงนี้ยายลินอยู่ในช่วง holiday พี่น้องจ๋ากะสิ มีทริปเที่ยว มาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะนะค่ะ หลังจากที่ผ่าตัด ต่อในตาแล้วยายลินก็ขอ holiday เพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะดังนั้นแล้วช่วงนี้ถ้าอากาศดีๆยายลินก็สิ outdoor พี่น้องคะไปหม้องหั้นหม้องนี้นำบรรยากาศต่างๆหลายหม้องหลายบ่อนมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งสลับ ปรับเปลี่ยนไปกับการฟังเล่าเรื่องต่างๆเนาะค่ะเนาะค่ะช่วงนี้ก็สิเป็นอากาศดี ปกติเดือน เข้าเมษาแบบนี้ อากาศสิดีแล้วเด้พี่น้องแต่ว่าตกมาปีนี้ ฟ้าฝนยังลงอยู่แหมพี่น้องจ๋าค่ะ <laughs> ค่ะเป็นจั่งใดพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปง่ายๆเบาๆสบายๆเว้าสู่กันฟังไปเนาะค่ะเนาะค่ะถึงวิถีชีวิตในต่างแดนนี่ล่ะค่ะในช่วงที่เรา holiday เราก็ได้ไปหม้องหั้นหม้องนี้ ได้เปิดโลกกว้างเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับผู้ใดที่ขับรถเป็นก็ขับรถไปหาหมู่หาพวกได้สำหรับผู้ใดที่บ่มีรถจั่งยายลินนี่ยายลินก็ใช้บริการทางรถไฟเนาะค่ะเนาะทางรถไฟหรือว่ารถเมล์แล้วรถไฟก็สะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋าค่ะ <laughs> แดดดีดีพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้บ่เฮ็ดรั้ว <laughs> บ่เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนเด้อมื้อนี้พี่น้องเกเรมื้อนี้ เดินทาง นั่งรถไฟไปเมืองอื่นๆแบบนี้ คิดพ้ออยู่กรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะ อยู่กรุงเทพบ้านเราก็นั่งรถไฟจากหัวลำโพงไปหม้องหั้นหม้องนี้ ซึ่งตอนยายรินอยู่เมืองไทยยายรินก็บ่ค่อยได้มีโอกาสที่สิได้ใช้บริการตรงจุดนั้นพอปานใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายรินคิดฮอดตลาดน้ำบ้านเราแหมค่ะ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกแม่นบ่ที่เพิ่นขายของอยู่เทิงเรือน่ะแหมพี่น้องค่ะ ยายรินมักแบบนั้น <laughs> หัวแต่พ้นหน้าหนาวหนึ่งอากาศก็ทรงคือสิยามแล้งนี่ล่ะพี่น้อง ต้นไม้ต้นไหลบ่ทันได้โป่งอยู่ทางอังกฤษค่ะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยนี่ก็โป่งเขียวงามชอุ่ม ช่วงนี้ก็สิเป็น เอ้า รถไฟแล่นสวน ช่วงนี้ก็สิเป็นแบบนี้ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้คนทางรถไฟบ่หลายพี่น้อง เพราะว่าเป็นวันทำงานเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เลยคนบ่ค่อยยุ่งคือจั่งช่วงวันเสาร์อาทิตย์ ถ้าช่วงเสาร์อาทิตย์นี่คนหลายค่ะ เป็นอีกด้านหนึ่งของการใช้ชีวิตในต่างแดนพี่น้องที่ยายรินมักนะคะ ในช่วงเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงวันหยุด holiday ของยายรินนี่ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากนั่งรถไฟไปเที่ยวหม้องหั้นหม้องนี้ ค่ารถไปกลับก็บ่หลายดอกค่ะ ไปยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเราก็กลับเนาะค่ะเนาะ ค่ารถไฟไปกลับก็อยู่ที่ 1,000-2,000 บาทบ้านเรา ขึ้นอยู่กับว่าเราไปเที่ยวไสเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เดี๋ยวโอกาสดีๆยายรินสิพาไปเที่ยวเมืองที่มีชื่อเสียงของประเทศอังกฤษนะคะ ค่ะ สิเป็นเมืองใดนั้นก็คอยท่าเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่าเมียฝรั่งเล่าเรื่องสิพาพี่พาน้องไปรับชมบรรยากาศ หรือว่าเมืองที่สวยงามของประเทศอังกฤษเมืองใดแน่เนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อเว้าเรื่องหลายๆอย่างสู่ฟังหลาย <laughs> ก็ย้านพี่น้องเบื่อค่ะพี่น้องคะ ดังนั้นแล้วยายรินก็สิมีคลิปพักผ่อนเบาๆชมเมืองต่างๆมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ <laughs> พี่น้องก็สิถามว่าเอ้าคือยังใส่แว่นดำอยู่บ่เซา ตายายรินบ่ทันได้โอเคปานใดค่ะยายรินก็เลยต้องใส่แว่นกันแดดไว้ สำหรับสาวๆสายฝอที่มาเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็มีโอกาสได้ท่องเที่ยวในประเทศอังกฤษแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะกำไรชีวิตเนาะค่ะเนาะไปเห็นหม้องหั้นหม้องนี้แหน่ หรือว่าสามารถท่องเที่ยวข้ามประเทศได้ อย่างเช่น อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สามารถไปทางรถไฟได้นะคะ ถ้าเรามีพาสปอร์ตอังกฤษแล้วก็สิเป็นการสะดวกสบายแหน่ในการ เดินทางไปหั้นมานี่พี่น้องคะ แล้วก็เงินทองที่เราหาได้ก็ให้กำไรเจ้าของนำเนาะค่ะเนาะ หาเฮ็ดงานโสล้มโสตายค่ะ จุนเจือครอบครัวแหน่ ให้เจ้าของแหน่ เพื่อให้มีความ balance เนาะค่ะเนาะ ใช้ชีวิตให้มีความเท่าเทียมความ balance ให้ก็ให้พอหอมปากหอมคอ ให้เจ้าของบ่เดือดร้อน ส่วนหนึ่งก็ให้ตัวเราเองได้มีกำไร จากการ ได้ท่องเที่ยวเห็นหม้องหั้นหม้องนี้ได้มีโอกาสได้ใช้เงินทองที่เราหาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเรารู้จักกินจักเก็บจักใช้ ใช้ชีวิตในต่างแดนแบบสมถะพอเพียงเราก็อยู่ได้อยู่ดอกพี่น้อง ถึงแม้ว่าค่าครองชีพสิสูง แต่ว่าการไปการมาการเที่ยวนี่เราก็บ่ได้เที่ยวจนว่าเราบ่เหลือเนาะค่ะเนาะ เรารู้กำลังของเราในกระเป๋าว่าเราเฮ็ดอิหยังได้แหน่ เราไปไสได้แหน่ ถ้าสิบ่ไปไสมาไสเสียเลย เราก็บ่รู้บ่เห็นอิหยังพี่น้องค่ะ ดังนั้นแล้วการที่เราได้ท่องเที่ยวไปเห็นหม้องหั้นหม้องนี้แหน่ก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะพี่น้องคะ เป็นสิ่งที่ดีหลายหลายค่ะ ยายรินก็เลยอยากเอามาเว้ามาแบ่งปันสู่พี่สู่น้องฟัง <laughs> ก็ เล่าถึงประสบการณ์ใช้ชีวิตในต่างแดนและการดำเนินชีวิตต่างๆเนาะค่ะเนาะค่ะ ถึงเรื่อง หลายๆข้อหลายๆคนที่บอกว่าใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกมันดูหรูหรา มันก็บ่ได้หรูหราดอกพี่น้อง การแต่งตัวของเรามันดูดีก็เนื่องจากว่าเราอยู่เมืองนอกเนาะค่ะเนาะค่ะเราก็แต่งให้มันเข้ากับ สถานการณ์เข้ากับ ประเพณีพื้นเมืองเพิ่นอยู่จั่งใดเนาะค่ะเนาะค่ะ มันก็เลยดูดี แหน่จักหน่อยพี่น้องจ๋า <laughs> ค่ะคลิปนี้ยายรินมีมาฝากมาต้อนบ่หลวงบ่หลายพี่น้องพาพี่น้องนั่งรถไฟเล่นแล้วก็เว้าไปนำเนาะค่ะเนาะค่ะ ยายรินก็สิขออนุญาตบัดคำจบคลิปไปซะก่อนเดี๋ยวทริปหน้าเราจั่งค่อยเบิ่งสิ่งสวยงามไปนำกันเนาะค่ะเนาะว่ายายรินสิพาไปเบิ่งอิหยังแหน่คลิปนี้ยายรินขออนุญาตบัดคำจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อค่ะจั่งใดก็ขอให้พี่ให้น้องดูแลสุขภาพขอให้มีความสุขในชีวิตประจำวันมากๆนะคะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย